งานนี้คนดังตบเท้าเข้ารับรางวัลเพชรในเพลงมากมายนะคะนำโดยเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตค่ะสาขาผู้ขับร้องเพลงไทยสากลชายจากเพลงใจบันดาลแรงแรงบันดาลใจครูสลาคุณวุฒิค่ะสาขาผู้ประพันธ์คำร้องเพลงไทยลูกทุ่งจากเพลงเสาหลักของบ้านแรงงานของนายมนแคนแก่นคูนค่ะสาขาผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชายจากเพลงนางไอ่ของอ้ายต่ายอรทัยดาบคำค่ะได้ไปสาขาผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิงจากเพลงผาแดงของน้องและเปาเปาวลีค่ะสาขาผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิงจากเพลงพ่อเนื้อทองค่ะ
ครับพี่เบิร์ดดีใจครับแล้วก็ดีใจทุกครั้งเมื่อได้รับรางวัลครับก็เพราะภาษาไทยเป็นภาษาเราตั้งแต่เราเกิดมานะ จนถึงวันนี้แล้วเนี่ยเรายังได้รางวัลนี้อยู่ เรา หกสิบกว่าแล้วครับอุ้ย ไม่พูดครับ <laughs> เราใช้ภาษาเป็นการสื่อสื่อกับ คนที่เรารัก สื่อกับพ่อแม่สื่อกับน้องด่าก็ได้พูดก็ได้อะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นภาษาไทย ขอให้บัตรประชาชนเราเรียกว่าคนไทยต้องพูดภาษาไทยครับ
ก็ดีใจและก็ภูมิใจครับ วันนี้อยากใช้คำว่าเป็นวันขอบคุณภาษาไทยมากกว่า
ครับผม
ที่เราได้รับเกียรติให้ได้รับรางวัลอีกครั้งหนึ่งครับผม
จริงๆในการทำงานของเราเองแล้วเราต้องมีการเน้นย้ำในเรื่องของใช้ภาษาไทยยังไงบ้างอะ
ครับผม
คือว่าเราจะนำภาษาไทยมาใช้ด้วยความเคารพ และก็ให้คนฟังได้ได้ชื่นชมผลงานของเราผ่านภาษาไทยครับ
ส่วน ThaiPBS ค่ะปีนี้ได้รับรางวัลเพชรในเพลงสาขาเชิดชูเกียรติสถานีโทรทัศน์ส่งเสริมรายการเพลงไทยเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะโดยคัดเลือกจากการส่งเสริมและผลิตรายการเพลงไทยลูกทุ่งเช่นรายการสารพันลั่นทุ่งบางเขนค่ะออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา สิบห้านาฬิกาชวนฟังเพลงดังในวันวานย้อนตำนานลูกทุ่งไทยกันค่ะแล้วก็เปิดเวทีโชว์ลูกคอของลูกทุ่งในตำนานรวมไปถึงลูกทุ่งหน้าใหม่ที่น่าจับตามองและรายการนักผจญเพลง Replay ค่ะเป็นรายการเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวของดนตรีในมุมที่แตกต่างออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาทีค่ะ